อ่าทีนี้ก็จะเข้าสู่ในเรื่องของวิทยาศาสตร์กายภาพนะครับ ในเรื่องของพวกอ่าธรณีภาพ พวกดาราศาสตร์นะครับ พวกนี้จะเป็นข้อสอบที่ อ่าเป็นแนวความรู้ความจำนะครับ คือเราไม่ต้องคำนวณนะครับ บางคนก็ชอบข้อสอบลักษณะนี้ ถ้าเรารู้ก็จะตอบได้เลยนะครับ ถ้าไม่รู้ก็จะตอบข้อนั้นไม่ได้เลย ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์หรือเดาคำตอบได้เหมือนอ่าข้อก่อนๆหน้านี้นะครับ ในส่วนของ part ของเคมีของอ่าฟิสิกส์เนี่ยยังพอเดาคำตอบได้นะครับ แต่ว่าข้อสอบอาจจะค่อนข้างยากนะครับ ต้องวิเคราะห์ออกมานะครับอ่า แต่ว่าใน part เนี่ยเราไม่ต้องวิเคราะห์เลย ถ้ารู้คือรู้ ไม่รู้คือ ตอบไม่ได้นะครับ ต้องเดานะครับอ่าเดี๋ยวมาดังนั้นพวกนี้ต้องทำบ่อยๆนะครับ สะสมความรู้เข้าไปไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละข้อตอบยังไงกันบ้างนะครับ ข้อนี้ข้อ เจ็ดสิบหก นะครับ บอกว่าในการศึกษาโครงสร้างทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาลำดับชั้นหินบริเวณรอยต่อระหว่างแนวเปลือกโลกกับเนื้อโลกได้จากข้อใดนะครับอ่า ข้อนี้นะครับ เวลาเขาไปศึกษาโครงสร้างทางธรณีวิทยาเนี่ย เขาจะศึกษาได้จากกลุ่มหินที่ชื่อว่าอ่าโอฟินโอไลท์นะครับอ่าโอฟิโอไลท์นะครับของประเทศโอมานนะครับ ตอบข้อที่ห้านะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันตรงนี้จะเป็นแนวรอยต่อนะครับอ่าติดกันระหว่าง เปลือกโลกกับเนื้อโลกนะครับ ที่เขาเรียกว่าบริเวณเขตอ่าโมโฮโลวิซิกนะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นแนวที่แบ่งเขตระหว่างเปลือกโลกกับเนื้อโลกส่วนบนนะครับ จะมีความหนาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร ซึ่งบริเวณนี้อ่าจะมีกลุ่มหินที่เราเราเรียกว่าอันตราเมฟิกนะครับ ซึ่งประกอบด้วยหินโอฟิโอไลท์นะครับ ที่เป็นคำตอบของข้อนี้ที่ ที่เป็นต้นกำเนิดของแมกมานั่นเองนะครับ ตรงนี้อ่าต่อไปนะครับ ไปดูข้อถัดไปครับ อ่าข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่าแผ่นธรณีภาคในข้อใดไม่ได้อยู่ในแนววงแหวนไฟนะครับอ่าแนววงแหวนไฟก็คือบริเวณที่มีการเลื่อนตัวแล้วก็เกิดพวกภูเขาไฟขึ้นอ่าบริเวณใต้ท้องทะเลนะครับอ่าแผ่นที่ไม่ได้อยู่นะครับสำหรับข้อนี้ก็คือแผ่นอเมริกาใต้นะครับไม่ได้อยู่นะตัวแผ่นอ่านัสกานะครับแผ่นอเมริกาเหนือยูเรเซียนะครับแล้วก็คอคอสเนี่ยอยู่นะครับมีแผ่นเดียวที่ไม่อยู่นะครับ อ่าเพราะว่านะครับแนววงแหวนไฟเนี่ยเป็นแนวที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับมากที่สุดเลยก็คือบริเวณรอยเลื่อนที่ครูบอกนะครับมากถึงร้อยละแปดสิบนะครับซึ่งเป็นแนวล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับยกเว้นแผ่นเดียวนะครับที่ไม่อยู่ในนี้คือแผ่นอเมริกาใต้นะครับไม่ได้ติดกับแนววงแหวนไฟ โดยแผ่นอ่าธรณีภาคนาสกานะครับคอคอสนะครับ อยู่ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนยูเรเซียเนี่ยก็อยู่แน่ๆนะครับ มีข้อเดียวที่ไม่ได้อยู่คือตัวบริเวณอเมริกาใต้ออกบ่อยนะครับอ่าบริเวณอ่าวงแหวนไฟนะครับ แห่งไฟตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ เจ็ดสิบแปด นะครับ ข้อนี้บอกว่าอ่าข้อใดคือความเหมือนของลักษณะหินบะซอลนะครับ หินแอนดีไซต์นะครับ แล้วก็หินไดออไรต์นะครับอ่าข้อนี้นะครับอ่าผลึกมีขนาดใหญ่ไม่ใช่นะครับ ลักษณะการเย็นตัวของหินมีการเย็นตัวอย่างช้าๆไม่ใช่นะครับ บะซอลนี้เย็นอย่างเร็วเลยนะครับ หินการที่หินหนืดมีการปะทุออกมาจากการระเบิดภูเขาไฟอ่าใช่นะครับ เพราะว่าหินทั้งสามชนิดเนี่ยเป็นหินอัคนีพุทั้งหมดเลยนะครับ การเย็นตัวของหินดังกล่าวมีการเย็นตัวไม่ใช่นะครับ ลักษณะเป็นเหลี่ยมนะครับอ่าไม่ใช่คำตอบคือข้อที่สามนะครับ คือหินทั้งสามชนิดมีสิ่งที่เหมือนกัน คือเป็นลักษณะของหินอัคนีที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่เจ็ดสิบเก้าอ่าข้อเจ็ดสิบเก้านะครับ ข้อนี้บอกว่าจากการศึกษาเส้นสเปกตรัมนะครับ ดูดกลืนอ่าดูดกลืนของกาแล็กซี่แห่งหนึ่ง พบว่ามีการเคลื่อนที่ด้วยอัตราประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ กาแล็กซี่นี้อยู่ห่างจากระบบสุริยะประมาณกี่พาเซกนะครับข้อนี้เราจะแก้โจทย์ได้จากการใช้สมการของฮับเบิลนะครับ สมการของฮับเบิลนะครับสมการของฮับเบิลนะครับ ตรงนี้เราจะหาได้จาก v เท่ากับ h ศูนย์ d นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นออกข้อสอบนะครับ ข้อนี้นะครับ v คืออะไรนะครับ v คือความเร็วในการถอยห่างของกาแล็กซี่นะครับ ความเร็วในการถอยห่างของกาแล็กซี่นะครับ จะมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ h ศูนย์นะครับ คือค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับอ่าฮับเบิลจะมีค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อวินาทีต่อพาเซกนะครับอ่าเมกะพาเซกนะครับอ่าต่อไปนะครับคือ d นะครับ d นี้คือระยะห่างจากโลกนะครับถึงกาแล็กซี่นะครับ จะมีหน่วยเป็นเมกะพาเซกเหมือนกันนะครับ ระยะห่างจากโลก ถึง กาแล็กซี่ นะครับ คือมีหน่วยเป็นเมกะพาเซกนะครับ เมกะก็คือ สิบกำลังอ่า หกนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ข้อนี้นะครับเขาถามหากาแล็กซี่นี้อยู่ห่างจากระบบสุริยะประมาณกี่พาเซก พูดง่ายๆคือถามหา d ตรงนี้นะครับ เราก็จะย้ายข้างได้นะครับว่า d เท่ากับ v หารด้วย s ศูนย์นะครับ อ่า เราก็ไปแทนค่าเข้าไปนะครับ เราได้ว่า d เท่ากับ อ่า v หารด้วย s ศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ อ่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่ก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ กิโลเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ s ศูนย์ก็คือ เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกนะครับ อ่า เราก็หารกันออกมาครับ ทีนี้ อ่า เอา ตัดก่อนแล้วกันนะครับ ตัดก่อนไม่ลงตัวซะด้วยสินะครับ อ่า เอาห้าก็ได้ ห้าหนึ่งห้าห้านะครับ อ่า ห้าสอง ห้าหก นะครับ ห้า สาม นะครับ ห้า ห้า ห้าสอง โอเค ประมาณห้าสิบสองหารสามนะครับ เราก็จะได้ ห้าสิบ สองหารด้วยสามนะครับ สามหนึ่ง อ่า ลบกันเหลือสองเนาะ จากสองลงมา สาม หก สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า เหลือหนึ่ง ศูนย์นะครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เมกะพาเซกนะครับ D ก็คือ สิบเจ็ดจุดสาม เมกะพาเซกนะครับ ข้อไหนเอ่ย ไม่มี มีแต่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นี้มาจากไหน หนึ่งจุดเจ็ด มาจาก สิบเจ็ด นะครับ จุดสาม เมกะ ตรงนี้อย่างที่ครูบอกคือ สิบกำลังหก ใช่ไหมครับ อ่า เสร็จปุ๊บเขาเลื่อนจุดไปอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเจ็ด สาม คูณสิบ อ่า เขียนชัดๆแล้วกัน นะครับ เผื่อเพื่อนคนที่บางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ คือ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสาม นี่ครูแยกออกมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณสิบ เสร็จปุ๊บ สิบกำลังหนึ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอาไปรวมกับ สิบกำลังหก นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณ สิบกำลังเจ็ด พาเซกนั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้ก็เลยได้คำตอบคือข้อสี่นะครับ ข้อนี้ไม่ค่อยเห็นออกนะครับ แต่ว่า ก็รู้ไว้ไม่เสียหายนะครับ ข้อนี้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสูตรของฮับเบิลนี่มาออกนานแล้ว นะครับ แต่ถ้าออกก็ เอาความเร็วนะครับ หารด้วยค่าคงที่ของอ่าฮับเบิลนะครับ ก็คือความเร็วของกาแล็กซี่ อัตราเร็วของกาแล็กซี่หารด้วย เจ็ดสิบห้า แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็คิดเลขออกมานะครับ ไม่ถือว่ายากนะครับ ข้อนี้ อ่าต่อไปนะครับ ข้อที่ แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป